สวัสดีครับผมจ้างแทน T.O.D ครับวันนี้ครับจะมาชมครับเป็น BT 50 50นะครับคันนี้ แบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ข้างแบบนี้คันนี้มาทำการแก้ท่อนะครับอ้าวถามว่าทำไมต้องมาแก้ท่อ ไม่มีนะครับคือลูกค้าใส่เป็นท่อหน้าเพลา นะครับแต่เลือกที่จะใส่พักไว้ด้วยอย่างนี้ แล้วคราวนี้เกิดจากการว่าเสียงไม่เล้าไม่สะใจพอครับอันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนจากท่อหน้าจากพักนะครับเป็นท่อหน้าเพลาเพียวๆนี้เลย อย่างนี้ เปลี่ยนท่อนี้ไป นะครับ เราก็ลองฟังเสียงตอนนี้ว่าหน้าเพลาเราจะเป็นยังไงวะ แบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้เราเล้าไปเลย เรามาของเก่าแน่นอนอย่างนี้ครับใช้เวลาทำแค่ไม่ถึง5 นาทีนะครับท่อเราอย่างนี้ ถอดเข้าถอดออกได้อันไหนอยากกำใส่พักหรือว่าจะไปตรวจสภาพนะครับใส่ได้เลยหมดปัญหานะครับไม่ต้องตัดต้องเปลี่ยนอะไรงั้นผมฝากไว้นะครับกับร้าน T.O.D ระยองนะครับสาขาใหญ่ไข่สาขาใหญ่ครับแยกเนินสำลีระยองสาขาที่2ครับปลวกแดงและสาขาที่3ครับบ้านฉางครับฝากอุดหนุนด้วยครับกับ T.O.D บายของแต่งวัยรุ่นครับผม